สวัสดีค่ะแม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า วันนี้เรามาที่ป่าอ่ะข้างๆศาลากลางนะคะ อยู่ตรงโรงพยาบาลผิวหนังนะคะ เข้ามาปุ๊บเจอเห็ดเลยค่ะ นี่รถยังวิ่งอยู่เลยนะใกล้ๆเลยนะคะ นี่เห็ดค่ะเห็ด เห็ดอะไรนี่ เห็ดอะไรเนาะโอ้เห็ดแป้งจ้าโอ้เห็ดแป้งดอกงามๆเลยค่ะ ดอกแรกแหกมันจ้าเพื่อน นี่ ได้แล้วค่ะ ดอกแรก เดี๋ยวเราไปโตกันเลย โอ้เห็ดแป้งงามๆค่ะไปนี่เพื่อนๆ เห็ดน้ำมอมค่ะ นี่
เปล่า
นี่ดอกตุมๆเลย อุ้ยนั่นว้ายเห็ดอะไร เห็ดอีหยัง เห็ดอีหยัง อู้ดอกงามเลยเห็ดนั่นแหละจ้า เห็ดนั่นแหละ ป๊าดป๊าดเห็ดนั่นแหละค่ะ เป็นออกสีม่วงๆน้อยๆนะคะ งามคักงามคักอืมพุ่นน่ะ
<laughs>
นี่ดอกหนึ่ง
ไม่หลายจริง
เสียงคนเยอะเลย ว้า คนมาเต็มคันรถเลย
ไม่เห็น
แตกหมด
มันก๋วยเตี๋ยวบักฮาผลฟีบแม่งจับจอบบอกกูเดี๋ยวไว้รอบหน้าแล้วกันนะพอไปซื้อรอบเมื่อกี้โคตรราคาดีเลยได้แต่ว่าบักหลายเงิน
โอ้ยได้สองดอกพุ่นน่ะ <laughs> เขี่ยดอกตุ่มป๊าดอืมอืม
ไม่ใช่ไตเรือฮะ
เอ้าหลุดการสับ
อืม
โอ้มีแต่เห็ดงามๆแหม
อันนี้เห็ดไข่คูนี่เห็ดไข่ละขึ้น
อ๋อ
เห็ดไต้ฝุ่นเห็ด
อืม
ย่างบ่
เย้
บ่บ่บ่แม่นเห็ดยางอันนี้มันมันเป็นเห็ดกอกอขาวขาเตี้ยเตี้ยอันนี้เป็นคือเห็ดไข่เฮา
เห็ด เห็ดตีนต่ำ
ฮะ
อืมเห็ดดินจำเนี่ย
สวายจีก
อืมเห็ดดินจำนี่ขาเหียนเหียน
โอ้ จ้ะ
อืม
โอ้ยสวายจีกอุดร
แต่ว่าอยู่ดอน
นี่นี่สบายจีดันอุดร <laughs> โอ้มีแต่งามงาม กินข้าวปลาแซ่บนะจ้า
อืม บ่สมตาสมลือดอก <laughs> ตาว่า
จ้ะ
แต่ว่ามันออกอยู่ไสบ่รู้คือกัน
อืม
มันออกทั่ว
อืม
โอ้ยแซ่บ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 เลย
แต่ว่าจมูก
เห็ด เอามีอีก ได้เลยสองดอกสามดอก โอ้เสียงเตือนสนั่นหวั่นไหวเลย เฮ้ย เสียงเตือนเนี่ยได้ผลนะคะแอปนี้ ลองเปิดใช้ดูนะคะ ที่พึ่งสโตจ้า <laughs> แอปนี้ที่พึ่งสโตนะคะ นี่ดอกหนึ่งเนี่ย แล้วก็นี่ดอกหนึ่งเนี่ย เนี่ยเห็ดมันชอบออกปากทางนะเนี่ย นี่นี่ดอกหนึ่งนี่ นี่นี่นี่สองดอกนี่ นี่
เป็นกุ้งเลยมันเหยียบ
นั่นแหละ
เยี่ยมันดีๆนะ
เห็ดออกปากทางเด้ นี่ ยินเสียงรถวิ่งอ่ะนี่ไง นี่ นี่
คุมคุมเลย
นี่ สามดอก
คุม
แถวนี้แหละดูนี่
โอ้
อู้
ยเนา
แดกนี่นี่
เนาเนาเนา
นั่นน่ะ เปิดเบิ้งเล่นๆก็ได้อีหลีเพื่อนๆเอ้ย ดอกงามๆเลยค่ะ เห็ดมื้อนี้ เออนี่
สามดอก
เฮ้ย
นี่กำลังเรา
อุติดทางเห็ดออกดีนะ
แต่ว่าดอกนี้แก่
ไหน อ๋อเห็ดแก เบิ่งก่อนถ้ามันบ่เป็น โอ้เน่า ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องเห็ดนะคะ ว่าเห็ดงอกเมื่อไหร่ตอนไหนป่าไหนนะคะ กดติดตามแม่พึ่งไว้นะคะ ทางช่องแม่พึ่งร้อยแปด Life นะคะ ทั้ง YouTube แล้วก็แฟนเพจแล้วก็ Facebook นวพรแก้วศรีค่ะ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ
แม่เพิ่ง ไปเก็บเห็ดแถวใดครับเนี่ยมื้อนี้
เนี่ยป่าหมองเก่าแหละ
มาโรงพยาบาลผิวหนัง มองเกาจ้าบุงเฮ็ดแม่ผึ้งวันนี้ วันนี้วันที่สิบสิงหานะคะ ได้พอจะแกงค่ะ เราจะกลับแล้วนะคะ เวลาสองโมงครึ่งนะคะ รถเยอะมากไป โอ้ผิดทาง